เรานั้นน่ากินกว่าไอติมซะอีกนะสนใจไหม
กินไอติมใช่ไหมครับได้เลยครับ เอาไปเลย
โอ้อะไร
พนักงานรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากจะให้ไอติมน้อยๆที่อย่างน้อยก็เป็นไอติมทองด้วยกัน
แป๊บหนึ่ง
เอิ่ม
เอากลับคืนมาด้วยแพงหน้านั้นอ่ะ
เอ้ย
เจ็ด
เร็วหาเป้าหมายหนึ่งคน
เอาเอาจริงเหรอ <laughs> ผมหาเป้าหมายไว้หนึ่งนะ
อืม ได้ไหม
มิจฉาชีพดีกว่า
ได้แหละ ได้เถอะ
ไหนอะ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยในที่สุดนะ ผมอยากร้องเพลงตึงๆมาบ้าง
เฮ้ยผมต้อง ผมต้องไปข้างหน้า
ไหม
ข้างหน้า
มิจฉาชีพนี่หว่า
คนไหนก็ได้ครับคนไหนก็ได้
ผมต้องไปข้างหน้า
เอาคนไหนก็ได้
บอก
เอาเพื่อนคุณก็ได้ไม่ไม่ว่ากันเอาเพื่อนคุณก็ได้
บอกคุณ บอกบอกคุณ บอกคุณบอกคุณคุณพนักงานสิ
It was over and I was over.
ใช่ผมจะบอกคุณพนักงาน นี่เลยคุณแคทแนป
You save
<coughs> คุณแคทแนปครับเอ่อเรานั้นน่ากินกว่าไอติมซะอีกนะสนใจไหม
อันนี้ไม่ยากเลย
โอเคแสดงว่าสนใจ
เฮ้ยพูดมากเลยตอนนี้
อ้าวคุณอังกอร์
อ่ะอยากกินไอติมใช่ไหมครับได้เลยครับ เอาไปเลย
โอ้อะไรเนี่ยพริกขี้หนู
To you that I never knew, never knew
ไอติมลับ
อุ้ยเขาเขาให้ทั้งถังเลยเนี่ยทำเควสอะ
You said never to, never to end the game.
มัน มันคือไอ้นี้ป่ะ มันคือไอ้เครื่องปรุงของไซ
ไอติมทองคำ เขากำลังทำ
Friend,
ใช้สีบะหมี่เกี๊ยว
ไอติมทองคำให้คุณ
fire
ว้าว Golden Ball
อันที่มันเรืองแสงด้วยอ่ะ
Boy, I touch your
เดี๋ยวนะผมขอลดเสียงตรงนี้แป๊บหนึ่ง
พนักงานรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากจะให้ไอติมน้อยๆที่อย่างน้อยก็เป็นไอติมทองด้วยกัน เอาไป
พนักงานบอกไม่พอใจเลยให้น้อย
ไปสี่ก้อน พนักงานไม่พอใจ
วิปครีมไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยจริงเหรอ
นี่มันเฟอร์เรโรลืมบอกแล้วก็บอก
เผลอกดคลิกไปแล้ว
ไม่ไม่คืนครับผมไม่รับคืนครับผมเอาไปเลยครับผมไม่รับไม่ไม่รับคืนครับเอาไปเลยครับผมเอาไปเลยครับ
พนักงาน ศพ
เอาไปเลยครับ เอาไป
เฮ้ยคุณต้องเสิร์ฟให้ผมแบบ
ไปเลย
แบบแบบแบบคว่ำหัวเดลิควีนหน่อยครับ
ไม่ ไม่ ไม่
อันนั้น
เอาข้อมหัวใช่ไหมได้เลยอ่ะข้อมหัวอ่ะเดี๋ยวเอาข้อมหัวใช่ไหมได้เลย
อะไรเดลี่ควีนปะเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงขอเวลาคว่ำหัวก่อน
ใช่ใช่
แป๊บนึงขอเวลาคว่ำหัวสักครู่
ความหัวใช่ใช่
เรืองแสงมา
แป๊บนึง
อันไหนอ่ะ
ไอติมมาอันสุดท้ายมันเรืองแสง
อ่ะคว่ำหัวใช่ไหม
โอ้โหทุกคน
คว่ำหัวใช่ไหมได้เลย
อะไรวะนี่
อ่ะคว่ำหัวคว่ำหัวอ่ะเอาไปเลยแต่นี่แต่นี่ควีนใช่ไหมเอาไปเลย
ว้าว สุดยอด ทุ่มทุนสร้าง ทุ่มทุนสร้างจัดพนักงานที่นี่
เออต่อเลย
โอ้โห
พนักงานอันนู้น
ถ้าผมเลี้ยวไม่หมดนี่คือแบบ
ไอติมเรืองแสง
ลิ้นลิ้นลิ้นทองคำไหมครับ ถ้ากิน ขอกินหน่อย